ถ้าเราสังเกตให้ดีหมอดูนะบางทีบางคนนะที่เขาเก่งๆนะ เขาถ่ายอดีตแม่น แต่อนาคตไม่แม่นหรอก นะ ตามตำราจะบอกอนาคตต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แต่สิ่งที่เหนือ กว่าดวงดาวทั้งหลาย ก็คือความเพียรของมนุษย์เอง นะ ความเพียรพยายามของเรา ถ้าบอกว่าดวงชะตาเราเกิดมาจะต้องจนเนี้ย เราก็ใช้คาถาแก้จนของพระพุทธเจ้าขยันทำมาหากิน รู้จักเก็บออม รู้จักลงทุนรู้จักคบคน ดำรงชีวิต พอเหมาะพอควรกับฐานะ คนทุกวันนี้ที่บอกว่าแหมหนี้เยอะประเทศเรามีหนี้ นะส่วนบุคคลนี่ครัวเรือนนี่เยอะเหลือเกิน ก็มันบริโภคของที่ไม่จำเป็นนะ ซื้อรถซื้ออะไรอย่างนี้ไม่ได้จำเป็นนะ ก็เป็นหนี้เยอะ อย่างนี้ แล้วถ้าบอกดวงชะตาจะรวยแล้วทำตัวอย่างนั้นมันก็จน เพราะมันขัดกับธรรมะ มีน้อยใช้เยอะมันก็จนอยู่ดีแหละ แล้วทำตัวตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนใช่ไหม มี รู้จักทำมาหากินรู้จักรักษาทรัพย์สินที่มีอยู่นะ รู้จักเลือกคบคนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยดำรงชีวิตเสมอ พอเหมาะพอควรกับฐานะอย่างนี้ก็อยู่ได้นะ นี่ถ้า หมอดูทายเราว่าเกิดมาจะต้องจน เพราะเราก็จนจริงๆนะเพราะเราทำตัวให้จนมันก็จนใช่ไหมมันเพราะทำเอานะ